เพราะมันได้ยินเสียงก๊อบก๊อบด้วยนะ
อืม เกี๊ยวไม่แบบทอดใหม่
ไม่อมน้ำมันกรอบหอมอร่อย
ๆคือแบบเป็นร้านธรรมดามากแต่ว่าแบบ รสชาติไม่ธรรมดา จะอยู่ในซอย โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะคะกล้วยน้ำไทย2ถ้ามาจากทางสุขุมวิทจะอยู่ที่ อะไรนะซอยสุขุมวิท 42/1 <laughs> ผู้สันทัดด้านเส้นทาง
ทับหนึ่ง
ชอบตรงไส้อะ แต่ไส้แบบให้น้อยไปหน่อยอะ
วันหลังต้องสั่งพิเศษไส้นะ
นี่สั่งพิเศษอันนั้นได้ชิ้นเดียว
เหมือนเครื่องในเขาสดแล้วทำสะอาดมันไม่มีกลิ่นอ่ะ
เส้นก็แบบเหนียวนุ่ม ปกติพี่ไม่สั่งกระเพาะเพราะมันคาวแต่ว่า ร้านนี้เขาทำเครื่องในไม่คาว มันน้ำจิ้มเกี๊ยวมันอร่อยเนาะมันกลมกล่อมมันไม่เหมือนกับที่เคยไปกินที่อื่น
ค่ะ อะไรน่ากิน
มาแล้วลูกชิ้นปิ้งเฮ้ยลืม อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ
เขายังดี
น้ำจิ้มลูกชิ้นเหมือนที่บุรีรัมย์เลยอ่ะ แบบเป็นน้ำจิ้มมะขาม ส่วนมากไม่ค่อยเจอในกรุงเทพ
เส้นหมี่นะหมูไม่เอาลูกชิ้นค่ะ
ป้าไม่มีลูกมือเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ น้องยังไม่มาจากประเทศลาว
<laughs> นึกว่าประเทศพม่า
ลาวฝั่งโน้น